สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ริมถนนใหญ่นะครับ ติดกับงามวงวานสามสิบ เข้าซอยสามสิบไปมีที่จอดรถด้านหลังนะครับ เข้าจากด้านหลังร้านได้เลย นะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Cb650f ปี สิบเจ็ด นะครับ สีดำแข็งทองแล้ว สภาพกริบๆเลยนะครับ ชมกันของแต่งพอมีบ้างนะครับ สภาพเครื่องเดินนิ่มๆครับ กระจกริซูม่านะครับ ทรงริซูม่า การ์ดหม้อน้ำนะครับ การ์ดแข็งนะครับ ท่อแต่งนะครับ เสียงลั่นๆ ท้ายแบบพับได้นะครับ ยางใช้ได้อีกนาน ไฟท้ายแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวในตัว โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ สีใสๆนะครับ กันรอยถังนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วขาดแข็งแล้วนะครับ ยางเส้นยางยังอยู่นะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ เจ้าของใช้รักษานะครับ สีที่ถังนะครับ คลิป ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ฟังเสียงท่อลั่นๆกัน ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคันต่อไป สวัสดีครับ